ดาวน์โหลดสติ๊กเกอร์ไลน์สาวราศีสิงห์น่ารักน่ารักได้แล้ววันนี้ที่สติ๊กเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
ราศีสิงห์ ด้านการงาน สำหรับใครที่ลงทุนทำเกี่ยวกับการขายของ gift shop หรือความสวยความงาม ช่วงนี้อาจจะมีผลกำไรและมีการขยายกิจการเพิ่มนะคะ และสำหรับผู้ชายที่ทำงานด้านการท่องเที่ยว ลักษณะเป็นคนอารมณ์ดีเข้ากับคนอื่นง่าย ขอให้ระวังปัญหาเรื่องชู้สาวในที่ทำงานด้วยนะคะ ด้านการเงิน ช่วงนี้คุณอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่าย และไม่ค่อยกล้าให้ใครมาหยิบยืมเงินไปได้ง่าย ๆ อาจจะเพราะมีคดีมาก่อนหน้านี้ที่ทำให้คุณไม่ไว้วางใจใครนะคะ และจะมีคนมายื่นข้อเสนอธุรกิจให้คุณ ขอให้คุณคิดและตรึกตรองดีๆก่อนตัดสินใจนะคะ ด้านความรัก อย่างที่บอกก่อนหน้านี้ว่า ผู้ชายคนไหนที่มีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม ช่วงนี้มักจะต้องระวังการมีรักซ้อน แอบคบแบบไม่เปิดเผย ระวังเรื่องการติฉินนินทาด้วยนะคะ และคุณควรซื่อตรงและมั่นคงต่อคนรัก ไม่ควรคบใครเผื่อเลือกค่ะ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์รตีเปิดดวง 4G ผ่านทางแอปพลิเคชัน Line สอบถามโทร 098-442-0234 หรือ add line ID @prvariety.